ไอติมกะทินมสดค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ขั้นแรกหาภาชนะที่จะใส่ไอติมมานะคะ เป็นชามเป็นถ้วยเป็นถาดอะไรก็ได้ค่ะ จากนั้นตัดถุงแกงวางรองลงไป เอาให้ขอบของตัวถุงแกงสองด้านแบบที่ลูกศรชี้เนี่ยนะคะ โผล่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตอนเอาไอติมออกจากพิมพ์จะได้ออกง่ายๆ เริ่มต้นอวดหม้อใบใหม่ก่อนนะคะ ไม่ใช่ ใช้กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ป้าใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้า ไม่ต้องตวงค่ะ ก็หาซื้อกล่องแบบที่มัน ห้าร้อยมิลลิลิตร พอดีมานะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกล่องขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองกล่องก็ได้ จะคั้นกะทิเองได้ไหมป้า ก็น่าจะได้นะคะ เลือกใช้เป็นหัวกะทิแล้วกัน จะได้เข้มข้นหน่อย ถัดมาค่ะ นมสดรสจืด สองร้อยมิลลิลิตร ใช้นมที่มันขนาด สองร้อยมิลลิลิตร พอดีก็ดีค่ะ จะได้ไม่ต้องตวง นมโรงเรียนป้าอันนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ จะมีนมโรงเรียนมาทำให้ดูอีกทีก็รอลูกปิดเทอมอะค่ะ แต่ว่านมกล่องยี่ห้ออื่นๆใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ นมขวดก็ได้ค่ะ ป้าใช้นมอย่างเดียวได้ไหม ป้าใช้กะทิอย่างเดียวได้ไหม ไม่อยากผสมกัน ได้ค่ะ ปรับเปลี่ยนเอาเองตามรสชาติที่ชอบเลยนะคะป้าลองทำแบบนมอย่างเดียวแล้วรู้สึกมันจะจืดไป กะทิอย่างเดียวรู้สึกมันจะข้นไป ลองผสมกันแบบนี้สำหรับส่วนตัวป้านะ ป้าว่ามันโอเค แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะคะ ถัดมาค่ะ แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัม หรือเศษ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงกับ สองช้อนโต๊ะ หรือ เจ็ดช้อนกลางครึ่ง ช้อนกลางในความหมายของป้าคือช้อนสีเงินสั้นๆที่เราเอาไว้ตักกับข้าวนะจ๊ะแป้งข้าวโพดใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้าค่ะ เขาไม่ได้จ้างป้ามาโฆษณานะจ๊ะ เอาถุงมาให้ดูเฉยๆ ชอบมีคนถาม ใส่แป้งข้าวโพดลงไปในส่วนผสม ป้าไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งอื่นๆได้ไหม ไม่เคยลองค่ะ เคยลองทำแต่แป้งข้าวโพดขออภัย คนให้เข้ากันให้แป้งข้าวโพดละลายในนมและในกะทินะคะตอนนี้ยังไม่ตั้งไฟนะ ต้องเอาแป้งให้ละลายก่อน จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป สองร้อยสี่สิบ กรัม หรือว่า หนึ่งถ้วยตวง หรือว่า ยี่สิบ ช้อนกลางปาดเรียบ ถ้าใช้ช้อนกลางตวงไม่ว่าจะตวงอะไรปาดให้เรียบนะคะ ถ้วยตวงเวลาป้าตวงป้าใช้ของไดโซเซตนี้นะคะ ซื้อมา หกสิบ บาท มีถ้วยแบบเดียวตวงทุกอย่างในโลก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้วยตวงเขาจะมีแยกเป็นตวงของเหลวตวงของแห้ง ดังนั้นใครใช้ถ้วยตวงแตกต่างจากป้าอาจจะได้น้ำหนักของน้ำตาลทรายที่แตกต่างจากป้านะคะ แต่ตรงนี้ไม่ซีเรียส เดี๋ยวทำไปชิมไปก็ได้ค่ะ ถ้ามันหวานน้อยเกินไปเติมน้ำตาลทรายเพิ่มได้ ถัดมาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้พอเข้ากันค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องให้น้ำตาลทรายละลายหมดตอนนี้ นำส่วนผสมที่ได้ขึ้นตั้งไฟอ่อนแล้วคนตลอดเวลาไฟอ่อนในที่นี้คืออ่อนจริงๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ อยากใช้ไฟแรงกว่านี้ไม่ได้หรอป้าใช้ได้นะคะ แต่ระวังมันจะไหม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาป้าคะทำไมส่วนผสมหนูมันดูเป็นแบบว่าเม็ดๆอ่าตั้งไฟใจเย็นๆนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พยายามมาคนบ่อยๆ มันจะได้ไม่ไหม้ ใครอยากได้ความฟรุ้งฟริ้งเติมสีผสมอาหารลงไปได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ แต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ได้ค่ะ ไม่จำเป็น ตอนส่วนผสมเริ่มร้อนน้ำตาลทรายละลายหมดเนี่ย แต่ยังไม่ข้นหนืดนะคะ ลองตักชิมดูค่ะ ถ้าหวานน้อยไปเค็มน้อยไปเติมเพิ่มได้เลย ย้ำนะคะ ถ้าจะเติมเติมก่อนส่วนผสมจะข้นหนืดเด้อ เมื่อคนไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนผสมจะเริ่มเดือดเบาๆ แล้วก็ข้นหนืดขึ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้เริ่มหนืดแล้วแต่ยังไม่ได้ที่ค่ะ กวนต่ออีกนิดนึง นี่นะคะ เอาให้มันหนืดขึ้นประมาณนี้ค่ะ จะเห็นรอยตะกร้อจางๆ หลังจากเอ่อเรายกตะกร้อขึ้นมาค่ะ แบบนี้เห็นไหม เมื่อได้ความข้นหนืดแบบนี้แล้วค่ะ ยกส่วนผสมลงจากเตาเดี๋ยวจะเทลงพิมพ์แล้วค่ะ เทส่วนผสมที่ได้ลงพิมพ์ที่เตรียมไว้เลยค่ะ ตอนเทลงพิมพ์ควรจะเทให้มันหนาหน่อยนะคะ ตอนตัดออกมาจะได้เป็นแท่งหนาๆน่ากิน ขนาดพิมพ์ไม่ซีเรียสค่ะ อย่างอันเนี้ยเต็มพิมพ์แล้วส่วนผสมยังเหลืออยู่ก็เอาพิมพ์อื่นๆมาใช้ได้ ขออย่างเดียวอย่าลืมรองพิมพ์ด้วยถุงแกงแล้วกันค่ะ หลังจากเทใส่พิมพ์เรียบร้อย ตั้งทิ้งไว้ให้ส่วนผสมเย็นตัวนะคะ จากนั้นนำเข้าช่องฟรีซเป็นเวลา สิบ ชั่วโมง หรือจนกระทั่งส่วนผสมแข็งตัว หลังจากไอติมเซตตัวนะคะ ใช้มีดค่ะ กรีดที่ขอบของตัวไอติม กรีดแซะทั้งสี่ด้านเลยนะคะ คว่ำพิมพ์ลงแล้วใช้มือดึงขอบของถุงแกงค่ะ ตัวเนื้อขนมจะได้หลุดออกมาง่ายๆ ลอกถุงแกงออกค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ ในคลิปนี้นะคะ หนึ่งสูตรป้าจะตัดแบ่งได้ทั้งหมด แปด แท่งค่ะ ก็คือจากพิมพ์อันเนี้ย หก แท่ง แล้วก็จากพิมพ์เล็กที่เป็นพลาสติกใสที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ อีก สอง แท่ง แต่ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะคะ ขนาดแล้วแต่ชอบเลย เอาไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จิ้มลงไปยกขึ้น แล้วก็กดค่ะ ให้มันลงไปกับเขียงแบบนี้มันจะเสียบง่าย ถ้าใครจะทำให้เด็กๆกิน กลัวว่าไม้แหลมจะจิ้มโดนเด็กนะคะ ก็หักปลายแหลมออกก็ได้ค่ะ หรือว่าเลือกใช้ไม้แบบที่ไม่มีด้านแหลมนะจ๊ะ จากนั้นค่ะนำถุงแกงมาตัดให้เป็นแถบยาวๆค่ะ แล้วห่อไอติมเก็บไว้เป็นชิ้นๆแบบนี้แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เวลาจะกินก็หยิบขึ้นออกมากินทีละแท่งสะดวกดี ถุงแกงเนี่ยตัดให้มันเล็กหน่อยก็ได้นะคะ ให้มันพอดีกับตัวไอติมของเรา อันนี้ป้าก็ตัดใหญ่เผื่อไว้นะ ใหญ่เกินไปหน่อย แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อารมณ์จะคล้ายๆกับการกินไอติมตัดสมัยเด็กๆอะค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเกิดทันบ้างนะ ถ้าเด็กๆรุ่นใหม่ไม่แน่ใจอาจจะไม่เคยเห็นหรือเปล่าไปพูดมารู้สึกตัวเองแก่ๆยังไงไม่รู้อะ
พูด
ใครเคยกินไอติมตัดสมัยเด็กๆนะคะ คอมเมนต์บอกไว้หน่อยจะได้รู้ว่ามีคนแก่เป็นเพื่อนกัน เอาละค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันบ้าง น้ำตาลทรายตีไปหกบาทนะคะ กะทิป้าใช้กะทิแบบกล่อง กล่อง ห้าร้อยมิลลิลิตร ราคา สี่สิบ บาท ถ้าใช้เป็นกล่องแบบ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มันจะกล่องละ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม บาทนะคะ ดังนั้นซื้อเป็นกล่องใหญ่มันจะถูกกว่า นมกล่องป้าตีไปว่า สิบ บาทนะคะ ใครใช้นมโรงเรียนของลูกได้มาฟรีตรงนี้ตัดทิ้งไปได้เลย แป้งข้าวโพดถ้าถุงเล็กแบบที่ป้าถือให้ดูในคลิปนี้เนี่ย มันจะเอ่อน้ำหนัก สองร้อย กรัม ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ก็ใช้ไป ห้า บาทกับ สี่ สตางค์นะคะ แต่ถ้าใครจะทำเยอะๆ ใช้เยอะๆ แนะนำว่าซื้อแป้งข้าวโพดแบบถุงใหญ่อะค่ะ มันจะคุ้มกว่านะ เพราะว่า หนึ่ง กิโลเนี่ย มันจะตกอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบ นิดๆ เท่านั้นเองค่ะ แป้งข้าวโพดตามตลาดนะมีขายนะคะ ถ้าถุงใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถุงละ หนึ่ง กิโล พวกแมคโครอะไรแบบนี้มีค่ะ หาไม่ยาก เกลือตีไปว่า ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบ หนึ่ง สูตร หกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ หนึ่ง สูตรป้าตัดแบ่งได้ แปด แท่งนะคะ ดังนั้นต้นทุนค่าไอติมต่อแท่งจะอยู่ที่ เจ็ด บาท หกสิบหก สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมราคาไม้เสียบแล้วก็พลาสติกที่ใช้พันนะจ๊ะ รวมถึงยังไม่รวมพวกค่าถี่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะนู่นนี่นั่น แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ